สนับสนุนโดย 90 ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง 100% อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
มีแต่คนบอกว่าน่าจะเปิดมาตั้งนานแล้วนะ
อืม
ตอนนี้ปีเตอร์เปิด โรงเรียนสอนร้องเพลงสอนพิธีกร
ค่ะ
สอนการเป็น entertain
อ่าฮะ
ทำไงขึ้นบนเวทีแล้วถึงจะ entertain ที่ถูกหลัก ยืนยังไงมุมไหนใช้ไมค์จับไมค์ยังไง
อ่าฮะ
ทำยังไงคนจะ ฟังเราพูดยังไงจะน่าฟังเราจะรับสอนหมดเลย สอนเอง สอนด้วยตัวเองเลย คิดว่าการเราเปิดครั้งนี้ก็ต้องเอาตัวเราเนี่ยเป็นครูสอนเขาในภายใน1 อาทิตย์เนี่ยคนที่ร้องเพลงไม่เป็นเลย มั่นใจว่าสามารถทำให้เขาร้องเพลงได้
ที่เปิดโรงเรียนคือเตรียมปั้นศิลปินส่งค่ายหรือเปล่าพี่
ด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ว่านะ บางคนร้องเพลงดี แต่บุคลิกยังไม่มี
อืม
บางคนบุคลิกดียังร้องเพลงไม่ดี
ค่ะ
แล้วร้องเพลงอย่างเดียวก็ไม่ได้ในยุคนี้นะ
อ่าฮะ
จะร้องเพลงอย่างเดียวแล้วก็มาฟังเพลงต่อไปเนี่ยไม่ได้ เราต้องสื่อสารกับแฟนเพลงยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าการ entertain เนี่ยปีเตอร์ก็เปิดหลักสูตรสอนอยู่
แสดงว่าเตรียมเปิดค่ายชนท็อปไลน์เลย
ไม่ใช่
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อย
แค่เปิดให้นักร้อง ผู้ที่อยากร้องเพลงมาร้องเพลงให้เป็นเท่านั้นเองโอ้ยเรามีบางอาจหรอกครับ
อ่า
ติดต่อมาที่ปีเตอร์ได้เลยนะติดต่อมาที่ปีเตอร์ก็
ค่ะ
0890322456 0890322456 ติดต่อที่ปีเตอร์ได้โดยตรง